เตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิริงกจวรังอติมาตภูตังทาวากิจากรรมสเนวสุธารุนันตังเมตังภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขากมติหาตสุธารุนันตังทาวันทิโยชนะปะทังปุริมารวันตังเอเตปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาสมุทรังอิวคาปินียาจินจายโตทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัสสลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเถระภุชเคนะธรรมาปยันโตอิโตปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาอธิติภุชเคนะสุทัตถหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติเมธิปกามิทานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถา